เด็กแรกเกิดอายุ หก วันเนาะ มีไข้มา หนึ่ง วัน ประวัติการคลอดเนี่ย คลอดเป็น normal labor ที่ สามสิบแปด สามสิบแปด สัปดาห์นะ เออ มีอาการไม่ค่อยดื่มนมเนาะ แล้วก็ตรวจ vital sign บี ที สามสิบเก้าจุดห้า มีไข้ pulse เร็วเนาะ อาร์ อาร์ หายใจเร็ว sat drop นะ รู้สึกตึมรู้สึกว่าแม่รู้สึกว่าซึมลงตอบสนองน้อยลง ขณะอุ้มแล้วเด็กเด็กอะขณะอุ้มเด็ก คอชิดอกปรากฏว่าขากระดกขึ้นมาทันทีเลยนะ เออ สาเหตุของการติดเชื้อครั้งเนี้ย เกิดจาก เขาเรียกว่าอะไร จากอะไรอะไรเงี้ย ข้อกอไก่คือ contaminate food เกิดจาก tick bite หรือเกิดจาก เอ่อติดเชื้อระหว่างการคลอด หรือว่าเอ่อติดเชื้อมาจากเอ่อ roommate ที่อยู่กับแม่ในระหว่างตั้งครรภ์เนาะ เออข้อนี้ก็คือดูนึกถึงเรื่องของมีอาการอย่างนี้ มีอาการออกมาชัดเจนเลยคือ มีไข้ไง ไข้แล้วเด็กมีอาการเนี่ย keyword อยู่ตรงที่คอยกกระดกขึ้นมาแล้วมีอาการงอขาขึ้นมาทันที เรียกว่า Brudzinski sign เนาะ ตัวเนี้ยก็นึกถึงเรื่องของ meningitis in newborn เนาะ เกิดจาก มีอาการทันทีหลังจากคลอดมา หก วัน แสดงว่าจะเป็นน่าจะเป็นเชื้อจากท้องคลอดแม่คือเอ่อ group B Streptococcus pneumoniae เนาะ มาดูว่า meningitis เนี่ย sign ของการเกิด meningitis ก็คือไข้ ปวดหัวคอแข็งเนาะ ในผู้ใหญ่ของเด็กก็จะมีการไข้ซึมลง ไม่ตอบสนองไม่กินนมอะไรพวกนี้ แล้วก็ตรวจ Brudzinski sign เนาะ ก็คือยกหัวขึ้นมาแล้วเด็กจะงอขาขึ้นมาทันที หรืออันนึงคือ Kernig sign ที่ยกขาแล้วพยายามเหยียดแล้วมันจะคนไข้ที่มีอาการ meningeal irritation เนี่ยมันจะมีการต้านเนาะ อืมเอ่อจะรู้ได้ไงว่าเป็นเชื้ออะไรก็ด้วยการทำ แอล พี แอล พี เนาะเพื่อหาสาเหตุของเชื้อที่จะเกิดทำให้เกิด meningitis เนาะเพื่อจะได้ใช้ antibiotic ในการรักษาให้ถูกต้องนะเอ่อถ้าไม่มี contraindication นะ contraindication ในการห้าม แอล พี เลยก็คือถ้ามีความดันในในในกะโหลกสูง หรือมีการติดเชื้อบริเวณที่จะจะทำ แอล พี นะอืมดังนั้นอ่ะควรจะ ซี ที ก่อนเพื่อป้องกันภาวะ increased intracranial pressure เนาะมาดูกันว่า bacterial meningitis ในเด็กมีแต่มีเชื้ออะไรบ้างแบ่งออกเป็นสี่อายุด้วยกันเนาะช่วงแรกเลยช่วงแต่เกิดมาเลยก็คือมี Strep group B Strep group B Streptococcus group B เนาะแล้วก็เป็นเอ่อตัวตัวนี้คือ Listeria monocytogenes เนาะอายุได้หนึ่งปีจะเป็นตัวนี้ ถ้าเริ่มมากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปจะเป็น Strep pneumo พวก Hib แล้วก็ Neisseria meningitidis Salmonella เนาะเออ ยาที่ใช้อ่ะ จะมี third gen cephalosporin นะ แล้วก็มี ceftriaxone กับ cefox cefotaxime ใช่ไหม แต่ ceftriaxone เนี่ยไม่ไม่ใช้ในเด็กอายุน้อยกว่า หนึ่ง เดือนเนาะ เออ ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อพวก Hib หรือว่า Neisseria meningitidis เนี่ยต้อง treat คนที่อยู่ใกล้ผู้ที่ดูแลเด็กด้วยเนาะ ก็มียาพวก rifampicin ceftriaxone ciprofloxacin นะ เอออ่าแล้วก็นอกจากเป็น third gen third gen แล้วเนี่ยยังมียาที่ต้องรักษาเพิ่มเติมถ้ามี อย่างเช่นพวกสเตียรอยด์ ciproflox หรือ vanco เนี่ย ถ้าจะใช้สเตียรอยด์ต้องพบใช้เพิ่มในกรณีติดเชื้อดังต่อไปนี้คือพวก Hib พวก ที บี พวก Neisseria meningitidis strep pneumo นะ อืม แล้วก็ ciproflox เนี่ยให้กรณีคือเป็นกรณีเป็น Salmonella non typhoid infection ถ้าเป็นใช้เป็น vanco เนี่ยก็มีอาการสี่กรณีดังต่อไปนี้ คือลาเอ่อ positive diplococci เนาะ strep pneumo นะ latex agglutinin positive diplococci มี severe sepsis D I C หรือว่าเคยได้พวก beta lactam ภายใน สอง เดือน ระยะเวลาในการรักษาก็ขึ้นขึ้นกับตัวเชื้อเลยก็คือไอตัวน้อยสุดคือ Neisseria meningitidis เนี่ยที่ เจ็ด วัน Hib strep pneumo อาการแล้วก็ strep agalactiae เนี่ย สิบถึงสิบสี่ วัน แล้วก็ Listeria ประมาณ สิบเอ็ดเอ้สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันเนาะภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็คืออาจจะมีหูการได้ยินลดลง มี effusion ที่ subdural เนาะมี S I A D H อ่า นี่ infarction hydrocephalus D I C ได้ ดังนั้นเด็กเนี่ยที่เกิดมาเนี่ย จริงๆ แล้วควรจะฉีดตามฉีดวัคซีนที่